สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นสัตว์ง่ายๆนะครับ วาดนกฮูกกันนะครับ อันดับแรกเลยนกฮูกเราจะวาดนกฮูกเป็นตาโตๆนะครับ วาดวงกลมโตๆสองวงนะครับ เป็นลูกตาเสร็จแล้วก็วาดตาดำให้นกฮูกด้วย นกฮูกเหลือบตาขึ้นด้านบนนะครับ ไม่รู้มองอะไรเหมือนกัน แล้วก็ปากนะครับ ปากเป็นสามเหลี่ยมคว่ำลง ตรงนี้แหลมหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้มนๆ คราวนี้หัวเอาเป็นยังไงดี หัวนกฮูกนะครับ โอ้ย เบี้ยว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 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวเบี้ยว ต่อมาก็ตรงนี้ตั้งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็วาดโค้งๆลงมา คล้ายๆโอ่งน้ำเลย โค้งๆลงมานะครับ นี่มันโอ่งน้ำชัดๆเลย คราวนี้วาดปีกนะครับ วาดปีก ปีกมีลายด้วย เสร็จแล้วก็เป็นขานะครับ ขาเราจะวาดเป็นเลขศูนย์เรียงกันอยู่ แล้วก็เป็นตัวนะครับ บางครั้งเราก็เติมท้องให้นกฮูกได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นกฮูกง่ายๆนะครับ ไว้ให้น้องๆหัดวาดกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ